ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราสามารถเอาชนะ เอ เค เอ อี เค มาได้นะครับสามประตูต่อศูนย์นะก็เราก็ถือว่าถือความได้เปรียบของทีมก่อนนะครับที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับก็สำหรับแมตช์แรกเสาบวกก็เสมอกับฟิออมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหลาซิโอนี่คือชนะ สามศูนย์ เลยนะก็อาแจกก็ชนะเซลติกมาสองประตูต่อศูนย์ครับกัดบักชนะกาลาตาสลายสองประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นเรนเจอร์ครับแพ้ทางด้าน เอ ซี มิลานไปหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็เบนฟิก้าครับชนะแมนยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามเอ้ยเบนฟิก้าแพ้แมนยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามนะครับขอไป บอโต้ครับแพ้ให้กับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็ เอ อี เค ครับแพ้กับดอร์ทมุนด์ครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกยูโรปาลีกนะครับผมส่วนแมตช์แรกที่จะเจอกับ เอ อี เค วันนี้ทางด้านของเทอร์ซิกนี่ให้เรานั่งเป็นตัวสำรองก่อนนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าหนูเอเดนครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับกับเกมยูโรปาลีกกับ เอ อี เค นะครับผม Let's go และเราได้ลงนาทีที่ห้าสิบหกนะเปลี่ยนกับทางด้านของเฟอร์มิโนเลยเหรออุ้ยเราได้ไปเล่นเป็นหน้าเป้านะครับแมตช์นี้
And they're making a change.
เอาละครับโรเบโตฟามิโนโดนถอดออกนะครับแล้วก็ส่งเป็นเจ้าหนูเอเดนครับชาให้มาเอเดน เอเดนล็อกลูกนี้เอเดนเอเดนพาเข้ามาเอเดนโอ้โหไม่ได้ยิงครับลูกนี้ฝืนเกินไป แล้วยังได้อยู่ วีด้าวีด้าให้มาที่โอบีเลียนโอ้โหกดลูกนี้ก็ยังติดโคเบลครับโอตาวิโอให้มาที่เอเดนเอเดนแทงให้เบอร์ลิงแฮมลูกนี้เบอร์ลิงแฮมออกมาที่โอตาวิโอโอตาวิโอออกไป โอตาวิโอมาที่เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมให้ที่เอเดนยิงโอ้โหลูกนี้มันเป็นเท้าซ้ายข้างไม่ถนัดครับออกมาได้ เอเดนได้โคก แล้วอยู่ที่เบอร์ลิงแฮมให้มาที่โอตาวิโอหลุดแล้วก็โอ้โห เรียบร้อย โอ้เป็นเรามงกลับมาแล้วเบอร์ลิงแฮมครับ ต่อมาโอตาวิโอยิง ประตูที่สองให้ตัวเองครับสำหรับเกมนี้ ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เบอร์ลิงแฮม ให้มาที่เอเดน เอเดนลูกนี้เอเดนเอเดนโอ้โหเอเดนเห็นตรงนี้โอตาวิโอหลุดขึ้นมาโอตาวิโอแฮตทริกหรือเปล่าโอ้โหแล้วเอเดนได้แอสซิสต์ครับโอ้เอเดนลูกนี้ตบมาแล้วโอตาวิโอครับแล้ว กดขวาลูกนี้เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวครับ โอ้เอาจริงๆครับสำหรับโอตาวิโออะ แล้วถอดปาปาดูปูลอสออกครับส่งเป็นทางด้านของคาราเบียลงมาเล่นแทนนะครับ ให้มาช่องนี้สวยเลยครับแล้วตบกลับมาเจนสัน แล้วปั่นขวาลูกนี้ เอาจนได้ครับโอเบอร์ลิน
He's off celebrating.
โอ้โหเป็นโอเบอร์ลินครับเป็นเจนสันให้มาแล้วโอเบอร์ลินปั่นขวาลูกนี้โคเบลก็หมดสิทธิ์ครับเข้าไปเลยครับ โอ้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับสำหรับ เอ อี เค ครับ เอาละครับบอลยกเข้ามาที่โอเบอร์ลิน แต่ยังอยู่ที่ซูเบอร์ ให้ไปที่เจนสันกดโอ้โห
Exactly.
เจนสันสวยจริงๆครับลูกนี้
This is a really good goal. Just look how well balanced he is.
จอห์นสัน นะครับขอไว้
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
กดขวา ลูกนี้โอ้โห
On aggregate, it is six two.
เอาละครับไล่มาสอง ประตูต่อสาม แล้วก็เรียบร้อยครับจบการ
There's the final whistle. The travelling fans are full of the joy because they are moving on.
แข่งขันครึ่งเวลาหลังครับก็ ดอร์ทมุนด์เอาชนะไปสองประตูต่อสามนะ ครับสำหรับ
Well, it was never really in doubt, was it?
ยูฟ่า ยูโรปาลีก
Over the two legs, they were by far the better team.
ครับก็ผ่าน เข้าสู่รอบต่อไปได้ครับสำหรับ ดอร์ท มุนด์
They'll take some stopping, that's
ก็สำหรับยูโรปาลีกนะครับเราไปดูกันว่ามีทีมอะไรผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกันบ้างนะครับผมโอ้แล้วนี่ก็เป็นรอบอ๋อคือรอบนี้คือรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลาซิโอครับเจอกับโรม่าครับกัดบักครับไปเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับแมนยูไนเต็ดครับเจอกับโซซิดัดนะครับมิลานเจอกับแลนส์นะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านฟิออเรนติน่าครับเจอกับแท็บซอนสปอร์ตนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ครับเจอกับคับบุ๊คครับอาแจกเจอ พี เอส วี ครับนิวคาสเซิลเจอโมนาโกนะครับผมในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับสำหรับในแมตช์ต่อไปเราจะเจอกับทางด้านของกัดบักนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกับกัดบักกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go
One man, the focus of attention. Will he shine against his former club?
นี่ฮะเอ ลมาร์ตอนนี้ก็
We're live next, so don't go anywhere.
ถือว่า เป็นตัวสำคัญ ของทีมเหมือนกันนะเอาครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อินดูนาปาร์ค ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ
And a warm welcome to the Signal Iduna Park.
วันนี้เปิด บ้านทำการมาเยือนของ
I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
กลาสบัก ทีมอันดับสิบ สอง ของตาราง ครับ เอาครับเกมการ
An exciting ninety minutes in prospect.
แข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มครับดอร์ทมุนด์จะบุกจากซ้ายไปขวาครับทีมเจ้าบ้าน
It's Borussia Dortmund who get things going, going through his mind, Stuart.
เบอร์ดิง แฮมต่อมาที่เอมเบร ชาน
Well, he shouldn't approach this differently to any other game.
ยกออกไปที่ชุงนี้ แล้วมงมาที่เอเดนเอเดน
He's got to forget the crowd and go out and play.
เห็นช่องนี้เฟอร์มิโน เฟอร์มิโนโอ้ โหเสียบอลไปครับสำหรับเฟอร์มิโน
And he stopped them in their tracks.
เฟอร์มิโนให้มาที่เอเดนเอเดนโอ้โห ลูกนี้ยกให้กับชุกสวยครับโอ้โหแต่ว่า
Oh, great vision.
มัน
Not going to get away with that because it's offside here.
ออฟ ไซด์ไปครับลูกนี้
And he shouldn't be offside there.
โอ้ ให้
He's gone too early, and that's a waste of a great opportunity.
เหมือนให้ช้าไปหนึ่ง จังหวะครับแล้ว โอ้โหออฟไซด์ไปอย่างเยอะ
Well, what a player he's been, and still is.
เอเดนออกไปนู่น ครับให้กับเอล
But he obviously thinks his body can't cope anymore, which is a great shame.
มาร์เอลมา ร์ต่อมา อยู่ ที่ชุกชุกให้ ที่เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนแทงมาลูกนี้แล้วเอเดนยิงโอ้โห
They're certainly going to miss him here.
ติดเซฟ
Well, the keeper did magnificently.
ยังไงครับเอลมาร์เอลมาร์ให้ไปที่เอเดน เอเดนออกไปให้กับชุกสวยเลยครับลูกนี้โอ้โหชุกมีพื้นที่ ชุกมีพื้นที่ชุกตบกลับมาเอ เดนโอ้โหแล้วลูกนี้
I don't think he'll be proud of that challenge, and it's left to the referee to decide what happened.
เป็นฟาวไปครับ เป็นใครฟาวครับ เป็นไลเนอร์เอ้าแล้วไลเนอร์โดนใบแดง
And the opening this is going to be a real test of their mettle.
ครับโอ้
Well, it's a straight red and rightly so, but how will they replace him?
ลูกนี้ ไปนอกเกมใส่ ทางด้านของชุกครับ
They've got to reorganise now.
เรียบร้อยครับใบแดงไปครับ
He plays it short.
ให้มาที่เอเดนเอเดนมีพื้นที่สองโอ้โห
Well, the keeper committed himself.
แล้วฟุสยัง ปัดออกไปได้ครับไปรีเช็คไปรีเช็คมาที่สกินเทลแล้วโอ้โหเอเดนลงมาช่วยเกมรับแล้วลูกนี้โอ้โหเกือบ ไปที่สเตล เซลยกมาให้เปรีเจกลูกนี้โอ้โหแล้วยังไงครับเปรีเจกยังถึงแล้วกดซ้ายลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับ
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
โอ้ดูครับลูกนี้เหมือนนี่ ฮะ
That is brilliant.
Well, for good measure, we can see it again.
เป็น
Clearly not over the line. Can be no debate over that decision.
เบอร์ หมายเลขห้าครับมาสกัดนะไม่แน่ใจว่าไขครับก็ไม่เข้าครับลูกนี้เอเดน เอเดนต่อไปลูกนี้โอ้โหเบอร์ลิงแฮมแล้วยังไงเบอร์ลิงแฮมตกมาที่โอตาวิโอยกมาลูกนี้โอ้โหเป็นทางด้านของคาราเบีย
Well, here's the replay.
โอ้เอเดนให้มาเบอร์ลิงแฮมลูกนี้แล้วเป็นโอตาวิโองัด
Not good enough.
ไปตรงนี้โล่งๆก็ โอ้คาราเบียก็โขกเข้าไปง่ายๆครับ โอ้โล่งขนาดนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับสำหรับคาราเบียครับ ชานหลอกสวยเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมให้มาที่เอเดนเอเดนเข้ากรอบเขตโทษแล้วเอเดนกดซ้ายลูกนี้โอ้โหชนเสา โอ้ยังไม่ได้ประตูครับสำหรับเจ้าหนูเอเดน โฟฟาน่าดวลอยู่กับเบอร์ลิงแฮมแล้วโอ้โหไม่ถึงครับเอเดนแล้วอยู่ที่ลิส โอเคตัดไว้ได้แล้วยังถึงโฟฟาน่าโฟฟาน่าดวลอยู่กับชุกโฟฟาน่ายังไงโยกเข้าไปข้างในแล้วโค้งลูกนี้โอ้โหโคเบลยังเซฟไม่ได้ ให้ต่อมาที่เอเมริชาน เห็นเอเดนโอ้โหแล้วเอเดนมีพื้นที่มีเวลาแล้วเอเดนเอเดนเร็วกว่าเอเดนขึ้นมาเอเดนเอเดนเอเดน
This is Derek.
ปั่นขวาลูกนี้โอ้โหมันเบาเกินไปครับ ให้โฟฟาน่ามาที่สเตเนลสเตลออกมาที่อาร์มสองให้ที่ อาเบนหลุยอาเบนหลุย โอ้โหยังครับโคเบลยังเซฟไม่ได้ กินเทนยังไงกินเทนให้ที่อาตูตะตบกลับมาที่กินเทนกินเทนตบมาที่อาเบียหลุยแล้วอู้ยัง ช่วยกันออกมาไว้ได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับจบการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
Yes, Derek, there wasn't much in it.
ส่วนแมตช์นี้ครับเราได้ลงเป็นสำรองครับเจอกับ ไลซิกทีมอันดับที่สามนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เอาแล้วได้ลงนาทีที่หกสิบครับแล้วทางด้านของ แอนลิโนครับของไลซิกครับถูกใบแดงออกไปเอาอย่างนี้ก็ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนได้เล่นแบ็กซ้าย <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรครับเทอร์ซิกก็เริ่มมั่วแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับถอดทางด้านของชุกครับส่งเจ้าหนูเอเดนลงมาแล้วครับคาราเบียตบมาที่โอตาวิโอโอตาวิโอให้เฟอร์มิโนกดโอ้โห เฟอร์มิโนกดไกลลูกนี้ก็ ยังได้อยู่ครับแล้วก็มงโอ้ยังไม่ได้ครับ สากาสากาพากาชาขึ้นมาแล้วกดขวาโอ้โหโคเบลยังเซฟไว้ได้ครับเดี๋ยวยังได้อยู่ที่เฟอร์มิโน เฟอร์มิโนให้ที่เอเดนเอเดนโอ้โหเอเดนช้าครับตีตีตามแต่ว่าได้อยู่แล้วอยู่ที่เลน่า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 ตบกลับมาเอเดนเอเดน แล้วเอาจนได้ครับเอเดนครับโอ้โห
Well, here's the replay.
นี่ครับไปวิ่งป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบเขตโทษครับเลเลน่าตบกลับมาลูกนี้เอเดนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับจ่อขนาดนี้ครับ พาทีมขึ้นนำไปแล้วครับเอเดน บอลอยู่ที่ราม รามเอาเสียบอลให้เลน่าแล้วเฟอร์มิโน่กดลูกนี้เอ้าโอ้โหเซฟไม่อยู่ครับ โอ้เฟอร์มิโน่ทำประตูให้กับดอร์ทมุนด์ครับในนาทีที่แปดสิบแปดครับ โอ้เป็นทางด้านของรามนะครับที่เสียบอล
He gave the keeper no chance there.
ให้กับ
He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
เฟอร์มิโน่แล้วกดซ้ายลูกนี้โอ้โหเต็มข้อดีจัดครับเซฟปัดไม่ออกครับลูกนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับโรเบโตเฟอร์มิโน่แล้วเอเดนวิ่งหน้าตั้งเข้ามาลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับมันอยู่ที่ร้อยแล้วเอเดนเอเดนดักไม่ได้ เอเดนให้ที่เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนจะต่อแล้วเอเดน ราม ออกมาที่ซาก้าได้ครับ ซาก้าลูกนี้ก็เรียบร้อยครับจบการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับดอร์ทมุนด์ ออกมาชนะไลซิกไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
Well, Derek, they were better.
ก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ